เอาละครับมาดูในส่วนของราคาทองคำกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรราคาทองคำแท่งครับในเช้าวันนี้สมาคมผู้ค้าทองคำเขาปรับราคาครับมาอยู่ที่รับซื้อครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย ครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย บาทครับทองคำรูปพรรณนะครับรับซื้อครับอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยยี่สิบเก้า บาทครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับท่านทั้งหลายจากจุดนี้ครับราคาเป็นอย่างไร เจ็ดร้อย แปดร้อย สำหรับตัวของทองคำแท่งเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับท่านทั้งหลายที่ซื้อในส่วนของทองคำไว้ก่อนหน้านี้จากจุดนี้ทำกำไรออกมาเถอะครับ เอาละครับแล้วก็ขณะนี้ครับมีสายเข้ามาแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยกันถึงทองคำกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณธุรกิจค่ะ
สถานการณ์ทองคำในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเมื่อวานนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะคะคุณธุรกิจคะ
ครับ
ได้รับแรงหนุนจากปัจจัยสำคัญทั้งเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐก่อนที่นายเจมส์โคมี่นะคะอดีตผอ. เอฟ บี ไอ จะเข้าให้การต่อวุฒิสภาสหรัฐในวันที่แปดมิถุนายนนี้นะคะนักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลค่ะว่าการให้การของนายโคเม่ในประเด็นที่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้กดดันให้ให้นายโคมี่เนี่ยยุติการสอบสวนประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียแล้วก็อดีตที่ปรึกษาทางความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยปัจจัยนี้เองอาจจะสร้างความปั่นป่วนทางการเมืองให้กับสหรัฐนะคะซึ่งส่งผลทำให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าแตะจุดต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำค่ะคุณธุรกิจคะ
ครับ
นอกจากนี้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะวันที่แปดมิถุนายนนี้ก็จะมีการจัดการเลือกตั้งของอังกฤษนะคะซึ่งผลสำรวจก็ยังบ่งชี้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างมากนะคะประกอบกับมีความขัดแย้งทางด้านการทูตในภูมิภาคตะวันออกกลางก็อีกเป็นอีกสองปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนในตลาดเนี่ยลดสถานะการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็มีการปรับตัวลงแล้วก็ปัจจัยนี้เองกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นสาเหตุหลักเลยค่ะที่ทำให้เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากแล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบเจ็ดเดือนแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณธุรกิจ
ครับคุณเบญจมาครับแล้วก็เห็นด้วยนะครับว่าในส่วนของสกุลเงินบาทนั้นก็ดูแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับทางนี้ครับตัวของทาง วาย แอล จี จะมีการประเมินในส่วนของกรอบค่าเงินบาทอย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าค่อนข้างมากนะคะก็แน่นอนว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าแต่เชื่อได้ว่าค่าเงินบาทในระยะนี้น่าจะแกว่งตัวในกรอบค่ะคุณธุรกิจเพื่อรอข่าวสำคัญในช่วงปลายสัปดาห์เช่นกันนะคะประเมินการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทไว้ในวันนี้แถวๆ สาม สิบสามจุดเก้าห้า ถึง สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ค่ะ เชื่อได้ว่าในระยะยาวบาทอาจจะอาจจะมีโอกาสแข็งค่าต่อนะคะ จากการที่ ตัวดอลลาร์สหรัฐในอนาคตน่าจะมีโอกาสอ่อนค่า แต่เชื่อได้ว่าในระยะสั้นๆน่าจะชะลอความผันผวนลงไปได้บ้างนะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าต่ำกว่าระดับ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ ธปท.อาจจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อชะลอความผันผวนของค่าเงินบาทบ้างนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ เชื่อได้ว่าปลายสัปดาห์นี้ดอลลาร์น่าจะเคลื่อนไหวผันผวน แล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทเปลี่ยนแปลงในช่วงปลายสัปดาห์เช่นกันค่ะคุณมลกิจ
ครับคุณเบญจมาครับแล้วสำหรับตัวของกรอบทิศทางความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำประจำสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ได้คุยกันเมื่อวันจันทร์หรือเปล่าครับ
ราคาทองคำขยับกรอบขึ้นมานะคะคุณลกิจคะเชื่อได้ว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำก่อนหน้าวันที่ แปด มิถุนายน ซึ่งจะมีเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์เลยนะคะ ราคาทองคำน่าจะแกว่งตัวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คุณลกิจ แล้วก็รอข่าวสำคัญในวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะคะ วันดังกล่าวเนี่ยจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างน้อย สาม เหตุการณ์ อันแรกเลยก็คือการเลือกตั้งของอังกฤษนะคะ ซึ่งเราจะทราบผลก็คือช่วงเช้าของวันศุกร์ค่ะคุณมลกิจ อันที่สองก็คือการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะคะ ในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของวันพฤหัสของบ้านเรานะคะ อาจจะต้องจับตาว่าสัญญาณที่ อี ซี บี ส่งมาเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตเป็นอย่างไร การส่งสัญญาณดังกล่าวน่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของสกุลเงินยูโรแล้วก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของราคาทองคำนะคะ นอกจากนี้ไฮไลท์สำคัญจะเป็นการ แถลงนะคะ หรือว่าให้การต่อวุฒิสภาสหรัฐของนายเจมส์โคมีอดีตผอ. เอฟ บี ไอ นะคะ เขาจะออกมาให้ความเห็นหรือว่าให้การในประเด็นที่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เองเคยกดดันให้เขายุติการสอบสวนความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอดีตที่ปรึกษาทางความมั่นคงของสหรัฐหรือเปล่านะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่านายเจมส์โคมียืนยันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการเคยกดดันหรือว่าให้บอกให้เขายุติการสอบสวนความสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยปัจจัยนี้เองน่าจะทำให้นักลงทุนตลาดเพิ่มความวิตกกังวลมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าการซัดทอดมาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดำเนินนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจล่าช้าออกไปอีก ซึ่งปัจจัยนี้เองค่ะน่าจะกดดันตัวดอลลาร์แล้วก็ส่งผลต่อราคาทองคำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงก่อนช่วงวันที่ แปด เนี่ยราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเหตุการณ์วันที่แปดน่าจะเป็นปัจจัยชี้นำสำคัญที่จะทำให้นักลงทุนทองคำเนี่ยทราบต่อเนื่องค่ะว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นไปเทส หนึ่งพันสามร้อย แล้วสามารถยืนได้แข็งแกร่งหรือว่าจะมีการอ่อนตัวลงหลังจากที่ทดสอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะคุณมูกิจ
ครับคุณเบญจมาครับนอกจากนั้นนะครับหลายคนก็ยังคงจับตาดูนะครับว่าแล้วตัวของทั้งราคาน้ำมันที่มีการ rebound กลับขึ้นมาตรงนี้จะส่งผลหนุนต่อเนื่องไปยังตัวของราคาทองคำบ้างหรือเปล่าครับ
ตัวราคาน้ำมันนะคะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นระดับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้าน สี่สิบเจ็ด บาท ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะบาร์เรลต่อดอลลาร์ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ
ครับ
ประเด็นนี้เองก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เชื่อได้ว่า ตอนนี้ correlation ระหว่างตัวราคาน้ำมันกับตัวทองคำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนักนะคะคุณมูลกิจคะ
ครับ
เรื่องสถานการณ์ของราคาน้ำมันอาจจะต้องจับตาปริมาณการผลิตของ สหรัฐเป็นหลักด้วยนะคะหลังจากที่โอเปกมีการ ต่อข้อตกลงในการปรับลดปริมาณการผลิตนะคะแต่ว่ามีสัญญาณออกมาให้เห็นค่ะว่าสหรัฐมีการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะปัจจัยนี้เองอาจจะส่งผลกระทบต่อความพยายามในการปรับลดปริมาณการผลิตของโอเปกอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสถียรภาพของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะยังคงค่อนข้างยากนะคะในระยะนี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างราคาน้ำมันกับราคาทองคำก็ยังค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อนักลงทุนทองคำในระยะนี้น่าจะเป็นเรื่องของ การดำเนินนโยบายของเฟดแล้วก็สกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักค่ะคุณมูลกิจ
ครับคุณเบญจมาครับจะมีกลยุทธ์ในการให้คำแนะนำอย่างไรกับนักลงทุนในช่วงระยะเวลานี้บ้างครับ
ช่วงก่อนวันที่แปดนะคะยังอยากให้นักลงทุนลงทุนในกรอบสั้นๆถ้าหากว่ามีการอ่อนตัวของราคาลงมาบ้างยังยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ได้นักลงทุนอาจจะเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นนะคะในขณะเดียวกันถ้าหากเราทำมีการทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า อีกครั้งหนึ่งแล้วยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ได้อย่างแข็งแกร่งยังคงแนะนำให้นักลงทุนที่ถือทองคำอยู่แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงนะคะในขณะเดียวกันค่ะหลังจากวันที่แปดมิถุนายนนี้เชื่อได้ว่าภาพการเคลื่อนไหวของทองคำจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นในช่วงวันที่แปดนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอยากให้ทยอยลดสถานะนะคะเพื่อควบคุมความเสี่ยงแต่ใครก็ตามที่ยังถือสถานะอยู่ก็แนะนำให้ตั้งจุดตัดขาดทุนนะคะเพื่อลดความเสี่ยงหากราคาทองคำไม่เป็นไปตามคาดการณ์ค่ะคุณบุรกิจ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับนั่นก็